สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับรายการผู้ว่าพบประชาชนโดยวันนี้ดิฉันแสงมณีจันทร์เพชรสังหารรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะรายการของเรานะคะเป็นรายการที่นำเสนอเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารภารกิจต่างๆที่ทางจังหวัดกำหนดจัดขึ้นให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเช่นเคยค่ะวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราท่านวิทยาผิวผ่องก็จะมีกิจกรรมต่างๆมาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ชมรายการนี้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยนะคะพลาดไม่ได้ค่ะกับงานประจำปีของเรางานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกมีกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาทักทายท่านพ่อเมืองกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะท่านคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดถึงงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2556 ไปบ้างแล้ว
ครับ
ค่ะ มีกิจกรรมมากมายที่เราได้จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบวงสรวงกิจกรรมพิธีเปิดไปแล้วเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมทีนี้ประชาชนก็อยากจะทราบว่าช่วงนี้ในภายในงานน่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างและจัดที่ไหนอย่างไรท่านต้องให้ข้อมูลท่านผู้ชมแล้วค่ะ
ครับ ครับ ไฮไลท์หรือว่า ศูนย์กลางของงานเนี่ยอยู่ที่การแสดงแสงเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราให้มืออาชีพบริษัทวีศาสตร์โปรดักชั่น
ค่ะ
มาเป็น organizer จัดแทน นะครับ เพิ่งเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องแต่งกายจากโรงถ่าย
ค่ะ
ของท่านมุ้ยเนี่ยมาก็ทำให้งานนะดูยิ่งใหญ่อลังการขึ้น และก็โดยเฉพาะเนื้อหานะครับปีนี้เราเน้นว่าทำยังไงที่จะ ให้คนเนี่ยได้รู้ว่างานนี้เป็นงานฉลอง การได้รับการคัดเลือกขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
คนหลายคนก็บอกว่าเป็นมรดกโลกเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรถึงได้เป็นอันนี้ก็เป็นคำถาม
สงสัย ค่ะ
นะฮะก็งานนี้การแสดงแสงเสียงปีนี้ก็จะให้คำตอบส่วนหนึ่ง
อืม
ว่าที่เราได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่เมืองมรดกโลกนั้นเนี่ย ก็เพราะไอ้สิ่งที่มันสั่งสมมาจากการที่อยุธยาเราเนี่ยเป็น เมืองราชธานีของสยามเนี่ยถึง 417 ปี
ค่ะ
การสั่งสมด้านศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรม นะ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องของศาสนานะครับเรื่องการค้าขาย จนสิ่งที่มันตกทอดมาเป็น วิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก อยุธยา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่อง กรุงแตกเสียกรุงนะ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่
ผ่านๆมา
ผ่านมา
ค่ะ
เราพยายามจะเอาสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็น ความ รุ่งเรือง นะของ เมืองมรดกโลกแห่งนี้เนี่ยมานำเสนอพี่น้องประชาชน เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ภูมิใจว่าเป็นคนไทย นะเป็นคนอยุธยาและเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญ มีความหมายต่อประชาคมโลก
อืม
มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์เรียกว่าฟื้นฟูไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยหรือความเป็นมรดกโลกเนี่ยให้มันยั่งยืนตลอดไป
ค่ะ
นะ
ก็แสดงว่าท่านคะกิจกรรมในเรื่องของการจัดแสงเสียงเนี่ยจะมีแต่ละวันเนี่ย10 วัน 10 คืนแต่ละคืนเนี่ยจะมีการชมแต่ละเนื้อเรื่องไม่เหมือนกันใช่ไหมท่าน
ก็เหมือนกันทุกคืน
เหมือนกันทุกคืน
ทุกคืน แต่ว่าจะมีเนื้อหาต่างไปจากทุกๆปีที่ผ่านมา
ค่ะ อ๋อค่ะท่าน
เราจะเน้นไม่ได้เน้นเรื่องรบฆ่าฟัน หรือเรื่องเผาเมืองกรุงแตกกู้เอกราชอะไรไม่
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องว่าอยุธยาเรามีดีอะไร
อื
มีความสำคัญยังไง
ม ค่ะ
แต่ที่ก็ยังขาดไม่ได้ก็คือเรื่องช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ยังมีเป็นพระเอกของเรื่องตลอด
ดำเนินเรื่องให้เราค่ะ
นะครับ แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง
ตีกรุง
รบพุ่งชิงชัยกัน แต่ว่า
ค่ะ
ช้างก็จะมานำแสดงเนี่ย ทั้งทุกบท ไม่ว่าจะเป็นบทรักบทโศกบท
อืม
บูบทสนุกสนานนะแต่ก็จะอยู่ในเนื้อเรื่อง
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราถือว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ของเรา แล้วก็เป็นสัตว์น่ารักที่จากการที่เราฝึกมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยมันเป็น วิชานะครับหรือว่าเป็นความรู้องค์ความรู้ที่ถ่ายทอดกันมา
ค่ะ
เพราะเราใช้ช้างเป็นพาหนะ ใช้ช้างเป็น สัตว์เลี้ยง นะ มาเป็นเกือบเป็นพันปีแล้วคนไทยเนี่ยใช้ช้างมาเป็นพันปีแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ยังนำช้าง มาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเราอยู่นะครับ ก็อันนี้คือเฉพาะแสงเสียง
ค่ะแสงเสียงค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยทุกทีแรกเนี่ยเราคิดว่า เราจะมีไฮไลท์ในการเปิดงานเนี่ยเพราะปีนี้เราถ่ายทอดสด
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเพื่อให้คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศเนี่ย
ได้ชมด้วย
ได้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าตอนพิธีเปิดเราจะมีไฮไลท์คือมีการเล่นลูกไฟ นะครับ ที่จะเป็นการควงลูกไฟเนี่ยซึ่งเขาคนที่แสดงเนี่ยเขาสามารถที่จะควงลูกไฟได้ถึงมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 20 เมตร นะฮะ ทีแรกเราคิดว่าเขาจะมาแสดงให้เราได้วันเดียว
ค่ะ
รอบเดียว ปรากฏว่าเขา ก็สนใจที่จะแสดงให้เราเนี่ยนะครับทั้ง 15 รอบใน
โอ
10 วันเนี่ย้
ค่ะ
เขายินดีที่จะลดค่าใช้จ่าย เพราะถือว่าเขาจะมาช่วยงานเรา
ค่ะเยี่ยมเลย
นะเพราะนั้น ก็จะมีไฮไลท์นอกจากการแสดงแสงสีเสียง
แสงเสียงค่ะ
ที่มีบทมีเนื้อเรื่องนักแสดงที่แตกต่างไปจากเดิม ปีนี้ก็มีดารามาเล่นกับเราหลายคน
มาเล่นกับเราด้วยค่ะ
เขาอยู่ในเครือของท่านมุ้ยนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะ มีศิลปินจากหลายจังหวัดเนี่ยมาร่วมแสดงด้วย ก็ที่สำคัญก็คือเนี่ยครับการควงลูกไฟ
อื
ท่านอยากให้มาดูว่าคนเนี่ยสามารถที่จะทำให้ไฟเนี่ยเป็นประกายในรัศมีเกือบ
ม
20 เมตรเนี่ยนะครับ ได้ยังไง
ค่ะ
ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัว
อืม
หาอีกไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่มีใครทำได้ นะ นอกจากนั้นเนี่ยบริเวณหน้างานทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับก็ได้จัดตลาดย้อนยุค
อาค่ะ
นะครับแล้วก็ มีอาหารการกิน นะที่เป็นสุดยอดของอยุธยา 33 เจ้า
โอ้ค่ะ
นะครับ 33 เจ้าที่เราคัดเลือกแล้วว่าอร่อยที่สุดในอยุธยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวแกง
มาค่ะ อา
บะหมี่
อาหารพื้นบ้านอาหารไทยๆค่ะ
นะครับ ทุกอย่างที่ โรตีสายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
ขึ้นชื่อของเราค่ะ
เราก็ยังมี อันนี้ก็สามารถที่จะเข้างานได้ตั้งแต่4 โมงเย็น
อ๋อค่ะท่าน
4 โมงเย็นท่านก็ไปเดินจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารการกินกินข้าวก็มีการแสดงของ นาฏศิลป์4 ภาค
อื
นะครับ
ม
ทั้งหมดเนี่ย10 วันนี้ก็10 จังหวัด
ค่ะโอ้
โรงเรียนนาฏศิลป์จาก ทุกภาคเนี่ยก็จะมาหมุนเวียนกัน
หมุนเวียนกันมาค่ะ อา
อันนี้เวทีนี้จะไม่ซ้ำกันเลยทั้ง10 วัน
ค่ะ
นะครับเพราะแล้วแต่ว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์
จะจัดมา
ที่ไหนจังหวัดไหนจะมา
ค่ะวันไหนค่ะ
ก็จะมีทั้งเชียงใหม่มีทั้งศรีสะเกษทั้งอ่างทอง
อ๋อค่ะท่าน
นะเพชรบุรีก็จะแตกต่างกันไปทุกวันเขาก็จะนำสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
ของการแสดงเข้ามานำเสนออันนี้ท่านก็ทานข้าวไปดูการแสดงไป
ชมไปด้วย
นะ
ค่ะ
ซื้อตั๋ว ดู
แสงเสียงค่ะ
แสงเสียงไว้ พอสัก6 โมงกว่าทางนี้ก็จะเริ่มจบแล้วเราก็เดินไปดูการแสดงแสงเสียง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะทีนี้ท่านคะขออนุญาตเรียนถามค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วอาจจะคิดว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหม ค่าบัตรเข้าชม แสงเสียงนี่ยังราคาเดิมอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ราคาทั่วไปก็200 บาท
ค่ะ
สำหรับ VIP นะครับที่มีหูฟังเป็นภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนี่ก็500
ค่ะ
บาท
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นนักเรียนมาเป็นหมู่คณะนะครับทางโรงเรียนจองมานะหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจองมาเนี่ยเราก็มีราคาพิเศษให้เด็กนักเรียนก็50 บาท
อื
นะครับถ้าเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นก็มีราคาพิเศษให้
ม อืมค่ะ
นะ ขึ้นอยู่กับจำนวนว่า
มากน้อยอ๋อค่ะอ๋อค่ะ
มากน้อยเราก็จะลดให้นะครับเพื่อให้ท่านได้มารู้จักความเป็น เมืองมรดกโลกของอยุธยาเราครับ
ค่ะแล้วท่านคะ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียนี่คือแสงเสียงแต่ถ้าชมกิจกรรมงานทั่วไปในบริเวณงานอุทยานเนี่ยเสียไหมคะท่าน
ฟรีหมดทุกอย่างครับฟรีหมดทุกอย่าง
อ๋อค่ะท่าน ค่ะ
นะฮะเราก็จะมีเวทีที่ วัดหลังคาขาวกับวัดมหาธาตุเนี่ย2 เวทีเวทีที่1ก็คือการแสดงนาฏศิลป์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์
ค่ะ แต่ละ
4ภาคนะครับ10จังหวัดนะก็มีตลาดย้อนยุค
ค่ะ อืม
มีตลาดน้ำของวัดท่ากาล้อง
อื
ลงมาให้บริการประชาชนด้วย
ม ค่ะ
นะครับมีทั้งตลาดบกตลาดน้ำนะฮะท่านก็ไปหาแล้วก็มี
ขึ้นชื่อ ค่ะ
แสงเสียงเสร็จแล้วทางฝั่งทางด้าน วงเวียน เกษตรไปจนถึงวงเวียนอยว
ค่ะ
นะครับก็จะมีเวทีใหญ่อีก2เวที คือเวทีกลางของงาน กาชาด
งาค่ะ
นะฮะกับเวทีกลางของงานยอยศยิ่งฟ้านะคืรับจะมีเวทีกลางอยู่ที่นั่น
อ ม
ที่กาชาดก็จะมีการออกสลากมัจฉากาชาด ทุกวันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าให้รีบไปเร็วหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เราใส่รางวัลตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับแล้วก็ใส่ครั้งเดียวนะฮะสลากนี่ใส่ครั้งเดียว
อ๋อค่ะท่าน
ของที่เตรียมมาสำหรับแต่ละวันหมดก็หมดปีนี้พิเศษนะฮะเราจะมีการ รางวัลพิเศษเราเนี่ยคือรถจักรยานเนี่ย เรามีรถจักรยานที่จะให้ท่านเอากลับบ้านเนี่ยนะครับวันละ100คัน
โอ้ค่ะท่าน
นอกเหนือจากที่ทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าวไอ้ไมโครเวฟอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีจักรยานเป็นรางวัลหลักอยู่เนี่ยทุกคืนเนี่ยคืนละ500คัน
โอ้จักรยานเนี่ยนะคะท่าน
นะ ครับ ครับแล้วจะมีมอเตอร์ไซค์มี มอเตอร์ไซค์เราออกรางวัล ในสลากนอกจากสลากมัจฉากาชาดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีสลากกาชาด
สลักพิเศษ
สลากพิเศษ50 บาทเนี่ย
ค่ะ อา
ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ถึง30คัน มีหม้อหุงข้าว
อืม
1,000 ใบ
ค่ะ
เป็นรางวัลนะครับก็เรียกว่าซื้อ50บาทเนี่ยท่านได้กำไรอยู่แล้ว นะครับ
ท่านคะอาจจะมีผู้สงสัยที่เคยมาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเป็นประจำทุกปีแล้วก็พวกก็จ้อง รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะแล้วปีนี้
ครับ
ได้คนที่มาซื้อบัตรก็ถามว่าไม่มีรถยนต์อย่างนี้ท่านพอจะอธิบายกับผู้ที่เป็นแฟนคลับได้ไหมคะ
คือ รางวัลเนี่ยเรา ก็เอาเงินที่เราจำหน่ายเนี่ยนะครับ 30% ถึง 50% เนี่ยมาเป็นรางวัล
ค่ะ
ปรากฏว่าทุกทีเนี่ยก็เป็นค่ารถยนต์ 600,000
อืม
นะปรากฏว่ามีคนเดียวได้
หนัก
600,000
ค่ะ
นะ
และที่มา
เรื่องที่เหลือก็ได้แต่รางวัลเล็กๆน้อยๆ
ค่ะอ๋อ
มีมอเตอร์ไซค์3คัน มีอะไรเงี้ยปีนี้เราอยากจะเฉลี่ย
ค่ะ อืมเฉลี่ยรางวัลให้ได้ทั่วถึง
ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีโชค
อื
รับปีใหม่เนี่ยเพื่อก็คือเราเปลี่ยนรางวัลเป็น
ม ค่ะ
รถจักรยานยนต์นะ 30 คัน
มากขึ้น
30 คันก็คันละ 30,000 กว่าก็ 900,000 นะ 900,000 กว่าบาท
แต่ว่าได้มากคน
ได้แต่ว่าได้คนมีคนได้รางวัลเนี่ยรางวัลใหญ่เนี่ย30 คน
ค่ะ
นะแล้วก็มีรางวัล
ดีกว่าได้คนเดียว
รองลงมาคือหม้อหุงข้าวนะใบละ 1,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับอีก
ค่ะ
1,000 รางวัลก็อีกล้านหนึ่งนะเพราะนั้นก็รางวัลที่เราออกก็คือ2 ล้านกว่าบาท
ค่ะ
2 ล้านกว่าบาทก็ ทุกคนก็มีสิทธิ์
ได้ลุ้น
มีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าที่จะมีแค่รางวัลใหญ่รางวัลเดียว
ค่ะ รถยนต์อย่างเดียว
แล้วอย่างเดียวแล้ว
600,000ไปแล้ว
ได้ไปคนเดียวก็
ค่ะ
ดูแล้ว หมดหวังใช่ไหมทุกคนก็บอกเอ้ความหวังมันน้อยแต่นี่ความหวังมันมาก
ค่ะก็ มากจำนวนขึ้น
1,030 คนที่จะได้รับรางวัลใหญ่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมที่มา ซื้อสลากพิเศษเป็นประจำทุกปีนะคะก็คงจะทราบเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องปีนี้จะแตกต่างกว่าปีผ่านๆมานะคะอย่างตามที่ท่านพ่อเมืองของเราได้พูดไปสักครู่นี้นะคะค่ะท่านคะ คาดว่าปีนี้จะมีแนวโน้มเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดของเราเนี่ย มีกิจกรรมอะไรที่ท่านคิดว่าจะดึงดูดประชาชนเข้ามาชมงานของเราค่ะท่าน
ครับ ก็นอกจากแสงเสียงที่เราปรับรูปแบบใหม่
ค่ะ
นะปรับการแสดงใหม่ นะตลาดน้ำตลาดบกตลาดโบราณ
เพิ่มขึ้น
เราก็ยังมีในเรื่องของสินค้าโอท็อป5ดาว
อ๋อค่ะท่าน
ที่ถนนป่าโทนนะครับ ซึ่งเราก็จะรวมสินค้า5ดาวของทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียง
อื
มาออกร้านด้วย
มค่ะ
นะครับแล้วก็ในเวทีกลาง ของ งานยอยศยิ่งฟ้าเนี่ยทุกวันก็จะมีการประกวด นะมีการประกวดนักร้องลูกทุ่ง ระดับนักเรียน
ค่ะ
นักศึกษาประกวดนักร้องลูกทุ่งประเภทประชาชน
ค่ะ
ประเภทนักปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ๋อค่ะ
นะ กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรท้องถิ่น
ค่ะ
ก็มีการประกวดกันทุกวันและที่สำคัญก็จะมีการประกวดผ้าขาวม้า นะครับมีการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้า200 กว่า
200 กว่าโอ้โฮค่ะ
นางแบบ 200 กว่าคนก็จะท่านก็ไปดูได้เลยท่านอยาก ท่านสูงต่ำดำผอมอ้วนค่ะผอม
จะใส่ผ้าขาวม้าแบบไหน
จะใส่แบบไหนที่จะสวยก็ไปดู200แบบ
ค่ะ
ที่นางแบบเราเนี่ยไปสร้างสรรค์ไปออกแบบไปตัดเย็บมาเพื่อที่จะมาเดินโชว์บนเวทีกลางของงานยอยศยิ่งฟ้าโดยเฉพาะนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ลองไปดูนะครับเรามีการประกวดนางแบบผ้าขาวม้ามีการเดินแฟชั่นโชว์ให้ชมฟรี
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีการประกวดอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหม่ คือขณะนี้เนี่ยเราให้รางวัลกับคนที่ คิดเรื่องเอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปแปรรูป
ค่ะ
เป็นของฝากของใช้
ของที่ระลึก
นะครับของที่ระลึกนะโดยที่ไม่ต้องไปตัดเย็บไม่ต้องไป
สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือนำผ้าขาวม้าเนี่ยมาพับ นะครับมาใช้วิธีพับ
ค่ะ
เอาเป็นรูปกระต่ายเป็นรูป
ช้าง
ช้างเป็นรูป
ค่ะ
สุนัขเป็นรูปแมวสัตว์ต่างๆหรือเป็นรูปเป็นดอก
สัตว์ต่างๆค่ะ ไม้
ไม้นะเป็น ไอ้ที่เขาจะ เป็นผ้าที่แต่งในแต่งประดับงาน
ตกแต่งสถานที่
สถานที่หรือเครื่องใช้ไม้สอยในบ้านเป็นม่านเป็นโซฟา
ค่ะ ค่ะ
เป็นผ้ารองจานเป็นผ้าปูโต๊ะเป็นผ้าม่าน
อืม มาเลือกซื้อกันได้
นะ ปีนี้เรา เป็นแฟชั่นผ้าขาวม้าเนี่ย นอกจากเอาไปตัดเสื้อผ้าเอาไปใช้เป็นผ้า ขาวม้าธรรมดาแล้วเราคิดว่าผ้าขาวม้า ยังสามารถเอาไปทำสินค้าได้เป็นร้อยๆชนิดก็อยากให้ท่านมาดูเรามีการประกวดกันด้วยครับว่า
อ๋อค่ะ
ใครจะมีแนวคิดมีวิธีการที่จะนำผ้าขาวม้าเนี่ยไปประดิษฐ์เป็นสินค้าอะไรที่มันจูงใจให้คนซื้อ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของผ้าขาวม้าเองเพื่อที่จะเพิ่มยอดจำหน่ายผ้าขาวม้าเนี่ยให้สูงขึ้นด้วย ก็งานกาชาดปีนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดงานกาชาดหรือสุดยอดงานยอยศยิ่งฟ้าของเรานะครับเพราะถือว่าเป็นปี สุดท้ายที่ผมจะได้จัดงานยอยศยิ่งฟ้าแล้วเพราะปีหน้าก็จะเกษียณไปก่อนแล้วนะฮะก็อยากจะทิ้งทวนจัดอะไรดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาและก็ พี่น้องต่างจังหวัดได้มารู้จักความเป็น เมืองมรดกโลกรู้จักผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของอยุธยาคือผ้าขาวม้าด้วยครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คืองานประจำปีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเป็นที่รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคนต่างจังหวัดแม้แต่ชาวต่างชาติทั่วโลกนะคะงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2556 นี้นะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2556 ค่ะ ท่านผู้ชมคะเป็นประจำค่ะรายการผู้ว่าพบประชาชนนั้นเราได้ประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกให้พี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมกันมาโดยตลอดนั่นก็คือ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพระอุบาลีมหาเถระช่วงนี้นะคะองค์จำลองพระอุบาลีมหาเถระได้ประดิษฐานอยู่ที่ไหนและจะมีกิจกรรม สิ้นสุดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเดี๋ยวท่านพ่อเมืองเราจะมาให้รายละเอียดนะคะท่านคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้พระอุบาลีจำลองแกะสลักไม้จากประเทศศรีลังกาเนี่ย
ค่ะ
ประดิษฐานอยู่ วันอาทิตย์เนี่ยนะฮะวันอาทิตย์15เนี่ยยังอยู่ที่วัดธรรมาราม
วัดตโนดเตี้ย
วัดตโนเตี้ย
อำเภออุทัย
นะครับอำเภออุทัยวันจันทร์เนี่ยนะครับที่จะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย
ที่ 16
เราก็จะอัญเชิญจากวัดตโนเตี้ยเนี่ยมาประดิษฐานที่วัดธรรมิกราช
ค่ะ
ในเขตเกาะเมืองนะครับแล้วก็จะประดิษฐานอยู่จนถึงวัน อาทิตย์ นะฮะ
22ค่ะ
22 เราก็จะอัญเชิญมา ไว้ที่ศาลากลางจังหวัด เพื่อที่จะทำการปิดทอง
อืม
นะฮะปิดทองในส่วนที่เป็นจีวรสบงของท่านเนี่ยให้
ค่ะ ให้สมบูรณ์อาค่ะ
สวยงามนะครับ เราก็จะแต่งใหม่เพราะที่ประชาชนเวลาเราอัญเชิญไปไว้ตามวัดวาต่างๆประชาชนจะติดปิดทองมาแล้วก็ทองประเภทคุณภาพไม่เหมือนกัน
อาจจะ อา ค่ะ ค่ะ
ก็จะด่างมั่งอะไรมั่งนะครับและไม่เรียบร้อย
อาไม่เรียบร้อยค่ะ
เราก็จ้างช่างมาปิดทอง
อื
นะครับ
ม
ทั้งองค์เลยนะครับ
ค่ะ
ให้สวยงามก่อนที่จะนำไป ประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์พระอุบาลีที่วัดธรรมาราม
อืม
เราจะมีพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์พระอุบาลีที่วัดธรรมารามเนี่ยในวันที่ 26 ธันวาคม 2556 นะครับ เวลา 16 นาฬิกา
ค่ะ
6 หมดเลข 6 หมดนะครับ
ค่ะ สวยค่ะเลขสวยค่ะท่าน
ฮะเพราะว่าเป็นปีที่ครบ 260 ปีของพระอุบาลีที่ท่านเดินทางไปถึง
ศรีลังกา
ประเทศศรีลังกา
ค่ะ
และไปสถาปนาพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ขึ้นมาในโลก
สยาม ค่ะ
จนมีคนศรีลังกานับถือ ศาสนาพุทธนิกายสยามวงศ์เนี่ยเกือบ 20 ล้านคน
อืม
นะครับ แล้วก็เขาก็นับถือพระสงฆ์ไทยรูปนี้เนี่ยนะครับ พระสงฆ์อยุธยารูปนี้ต้องพูดอย่างนี้
ค่ะ
เป็นเหมือนผู้แทนศาสดา หรือผู้แทนพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าพุทธศาสนาที่มาจากอินเดียโดยพระพุทธเจ้า ท่านเคยไปเทศเองไป เผยแผ่เองเนี่ย ศรีลังกาเจริญจน มาถึง สุวรรณภูมิเนี่ยมาประเทศไทยมาสยามเนี่ยแต่ของเขากลับเสื่อมโทรมจนเราต้องกลับไปฟื้นฟูเขาอีกทีหนึ่งจนรุ่งเรืองมาทุกวันนี้เพราะพระสงฆ์ไทย
ค่ะ
ที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
อืม
นะครับ ได้ส่งไป เป็นสมณทูตไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ศรีลังกา ในวันที่ 26 ธันวาคมเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญพี่น้องประชาชน นะครับไปร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์พระบาลีพระสงฆ์ไทยผู้มีคุณูปการกับพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ท่านเสียสละชีวิตท่านเนี่ย นะครับ ในการที่เผยแผ่พุทธศาสนา เพราะว่าท่านไปที่ศรีลังกาแล้วไม่ได้กลับมาเมืองไทยอีกเลย
ไป
เสียชีวิตที่นั่น
อืมค่ะ
นะครับมรณภาพที่นั่นทางศรีลังกาก็สร้างสถูปบรรจุอัฐิมีเขียนเรื่องราวของท่านไว้
ประวัติของท่านอืม
แล้วก็เขาก็นับถือบูชาท่านมาโดยตลอด นะครับ ในงานนี้เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชศรีลังกา และรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง มรดกโลก ของศรีลังกาเนี่ย ก็จะมาร่วม พิธีเปิดกับเรา
ค่ะ
นะครับ ทาง ไทยเราเนี่ยผมก็ได้ไปอาราธนานิมนต์ สมเด็จพระ มหาราชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ของ ฝ่ายไทยนะครับแล้วก็อาจจะมีรองนายกนะครับหรือคนที่ท่านนายกมอบหมายเนี่ย
ค่ะ มอบหมายค่ะ
มาเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทย
อืม
นะครับในพิธีเปิดวันที่ 26 นี้ด้วยในงานนี้ก็จะมีการให้เช่าบูชา นะครับ
พระอุบาลีด้วย
พระบรีจำลองนะครับ
ค่ะ
มี2ขนาดนะครับ
กำลังจะถามท่านว่าเมื่อวันที่ทำพิธีนั้นหมดแล้วหรือยังคะท่าน
ก็ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็มี2ขนาดขนาด9นิ้ว9นิ้วก็มี2แบบมีแบบไม่ปิดทองกับปิดทอง
ค่ะ แบบปิดทองกับไม่ ค่ะ
นะแบบที่ไม่ปิดทองเนี่ย ทำจาก
999
กระเบื้องหลังคาโบสถ์ของศรีลังกาและก็ของไทย เนี่ยนะครับก็ 999แต่ถ้าองค์ไหนที่ปิดทองเฉพาะ
ค่ะ
จีวร สบงท่านเนี่ยก็เพิ่มค่าปิดทองอีก300 บาทเป็น
ค่ะ
1,299 นะครับอันนี้ก็ยังมีเหลืออยู่ประมาณสัก 300-400 องค์
อืมค่ะ
นะครับ ก็สามารถเช่าบูชาได้ในวันเปิดในพิธีเปิดนะครับ
ค่ะ
อีกไซส์หนึ่งก็เป็นไซส์ใหญ่ นะครับ
องค์ใหญ่เลยค่ะ
องค์ใหญ่เลย19 นิ้วนะครับอันนี้ก็ปิดทองนะทุกองค์
ค่ะ
ก็ มีค่า เช่าบูชาเนี่ยองค์ละ
โอ้องค์ใหญ่เลยนะคะท่านค่ะ
9,999 องค์ใหญ่นะครับก็รับประทานคือจากสมเด็จพระ
สังฆราช
มหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สังฆราชเดี๋ยวนี้ก็คือสังฆราช
ค่ะ ค่ะ
ของไทยปัจจุบันนี้นะครับหรือใครอยากจะรับกับสังฆราชศรีลังกา
ค่ะ อาค่ะนั่นน่ะค่ะ
ก็ได้ แจ้งความประสงค์มา
ค่ะ
ครับตอนนี้พระ19 นิ้วเนี่ยมีทั้งหมด99 องค์เท่านั้น
อ
ตอนืนี้ก็มีคนจองไปแล้วเนี่ยประมาณ50
ม
องค์
ก็เหลืออีกแค่40 องค์
54 องค์ เหลืออีกประมาณ40 องค์
ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับจะได้นำไปบูชาแล้วก็ไป รู้จักประวัติของท่านเพราะเรามีหนังสือคู่มือแจก
อืม
ประวัติผลงานของท่านเนี่ย มอบให้กับคนที่ เช่าบูชาในเฉพาะในวัน เปิดนี้เท่านั้นนะครับ99 องค์เนี่ยนะครับ
เปิดพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ก็แล้วก็รับประทานจากสมเด็จสังฆราชท่านเลือกเอาได้ว่าจะรับจากสังฆราชไทยหรือสังฆราชศรีลังกา
หรือสังฆราช ค่ะ
นะครับ ก็เงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็นำมาปิดทองท่านมาตกแต่ง พิพิธภัณฑ์ท่าน
อ๋อค่ะ
ให้สวยงามในพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็จะมีประวัติ
มีอะไรบ้างคะท่าน อ๋อ
ของท่านนะครับประวัติของพุทธศาสนาว่าเกิดที่ไหนมายังไง
ค่ะ อา
มาเจริญที่ไหน
ค่ะ
มาถึงสุวรรณภูมิหรือสยามเราเนี่ยได้ยังไง
ได้อย่างไรค่ะอ๋อ
นะแล้วก็พระบาลีเนี่ยเดินทางไปยังไง นะฮะเดินทางไป
มีในนั้นเรียบร้อยเลยหมดทุกอย่าง
อุบาลีไปศรีลังกาเนี่ย ยากลำบากแค่ไหน
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะท่านต้องเดินทางไปถึง2 ครั้ง ครั้งแรกไปเนี่ยไม่ถึงเรือแตกกลับมาตั้งต้นใหม่อีก2 ปีถึง
ไปใหม่
ไปใหม่ทีนี้ไปนี่โดยเรือของชาวโฮลันดาเรือสินค้าโฮลันดาก็ไปถึงที่นั่นต้องเดินเท้าอีก แค่เดินทางไปโดยเรือของทันสมัยของศรีโฮลันดาเนี่ยใช้เวลา5 เดือน 4 วัน
ครึ่งปีเข้าไปแล้วค่ะ
ครึ่งปีเข้าไปแล้วเฉพาะเดินทาง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังเดินเท้าไปอีก11 วันจนไปถึงเมืองแคนดี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ไปบวชเณรไปบวชพระไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ ขึ้นมาใหม่ นะครับวางหลักเกณฑ์ วางพิธีการระเบียบพิธีการของพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่หมด
ค่ะ
รวมทั้งได้สร้างเทศกาลสำคัญคือการแห่พระเขี้ยวแก้วฟันของพุทธเจ้าที่อยู่ที่เมืองแคนดี้เนี่ยนะครับ ก็เอามาเป็นเทศกาลสำคัญของ ชาวศรีลังกานับมาถึงตรงนี้ก็200 กว่าปี
ค่ะ
ซึ่งประเพณีเทศกาลนี้ได้เริ่มขึ้นในสมัยของพระบาลีนี่เองนะครับ
นอกจากประวัติของท่านในพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยมีของที่ระลึกที่จากตัวท่านเลยมีบ้างไหมคะท่านที่จะมานำแสดงในพิพิธภัณฑ์นะคะ
ครับ ของใช้ของ สำคัญของท่านเนี่ยทางศรีลังกาจำลองให้มา
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นตาลปัตรเป็นเตียงเป็นบาตรเป็น น้ำชาเป็นเครื่องใช้ท่านเนี่ยเขาจำลองให้มาแต่มีอยู่2
อ๋อค่ะ
ชิ้นที่เราขอ
ขอมาจ้ะ
ให้เขานำของจริง มาแสดง
อ๋อเหรอคะยังมีของจริงเหลืออยู่เหรอคะท่านอืม
ขอยืมมาวันเดียว จะให้มาวันเดียวคืออันที่หนึ่งคือตัวแทนของพระบาลีคือตาลปัตรท่าน
ค่ะ อืม
ที่ด้ามทำด้วยงา แล้วก็มีผ้าปักนะแบบศรีลังกา
ค่ะ
อันนี้เป็นก็เก่า200 กว่าปี
โอ้ค่ะ
นะเป็นงาใหญ่มากนะด้ามงา
แสดงว่าเขาเก็บรักษาไว้ดีเลยค่ะ
เก็บรักษาอย่างดีอันที่สองเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ของเรา
ของเรากษัตริย์ของอยุธยาที่เป็นผู้ที่ส่ง
ค่ะ
คณะสงฆ์ชุดนี้ไป
ไป
ท่านก็มีหนังสือมีราชสารไปด้วย
ค่ะ
ก็เขาก็เก็บกักราชสารเนี่ย ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไว้อย่างดี นะ
ยังไม่ชำรุดเลยนะคะ
ราชสารก็ยังอยู่อ่านได้เป็นภาษามคธนะครับยังเก็บไว้เป็นไม้แกะสลักแล้วก็บุเงินนะครับก็ยังอยู่อย่างสมบูรณ์
อืมค่ะ อ๋อ อันนั้นเขาจะให้เรามา
เราก็ขอยืมเข้ามาแสดงเฉพาะวัน
ค่ะ พิธีเปิดค่ะ
เปิดเท่านั้นเองพอเสร็จแล้วสังฆราชท่านก็
นำกลับไปด้วย
นำกลับ ไปด้วยครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับไปร่วมกันนะครับวัน ในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ15 ถึง 22 นี่ก็ยังมีงานแสดงแสงสีเสียง ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกอยู่ นะครับไปชมความตื่นตาตื่นใจของ พิธีเปิดซึ่งเราจะมีพิธีเปิดทุกวันนะฮะคือการแสดงควงลูกไฟ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เมตรนะครับแล้วก็ไปหาอาหารในตลาดย้อนยุคตลาดบกตลาดน้ำชมการแสดง นาฏศิลป์แล้วไปเสี่ยงโชคที่ร้านกาชาดไปดูพิพิธภัณฑ์ใหม่ๆจากพระขาวม้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปซื้อสลากกาชาดเสี่ยง ดวงนะครับเสี่ยงโชคว่าถ้าได้มอเตอร์ไซค์ไปให้ลูก
ขี่กลับบ้านเลย <laughs> อาค่ะ
ใช้ไหมนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการที่จะไปร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์พระบาลีที่วัดธรรมาราม
ค่ะ
สถานที่ที่พระบาลีเคยจำวัดจำพรรษาอยู่ก่อนที่จะเดินทางไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกา ก็ไปร่วมกันพิธีเปิด ร่วมกันนะครับกับชาวศรีลังกาที่จะมาร่วมพิธีเปิดกับเรา
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องดีๆสำหรับรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตลอดสัปดาห์นี้นะคะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สามารถติดตามชมรายการ วันอาทิตย์นี้ไม่ได้นะคะวันจันทร์เวลา 10 นาฬิกา 8 นาฬิกาและ 10 นาฬิกาท่านสามารถจะติดตามชมได้นะคะค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ดิฉันและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านพ่อเมืองของเราวิทยาผิวผ่องต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ